ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ทางเจ้าของ ต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ นะครับ จำนวน สิบสอง ไร่หนึ่งงาน แปดสิบสาม ตารางวานะครับ สิบสอง ไร่หนึ่งงาน แปดสิบสาม ตารางวา ติดถนนสุวรรณศรเส้นสามสามนะครับ ถนนเส้นนี้เลยหน้ากว้าง ตั้งแต่มุมตรงเนี้ยนะครับตั้งแต่ถนนเส้นเนี้ยนะครับ ยาวไปด้านทิศตะวันออกนะครับ ไปถึงทิวไม้ไผ่นะครับนู่นน่ะนะครับ ทิวไม้ไผ่นู่นเลยนะครับ ตั้งแต่มุมตรงเนี้ยไปถึงทิวไม้ไผ่นะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตร นะครับ ระยะนะครับ เกือบสองเสาไฟนะครับเนี่ยนะครับ ระยะเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับ ที่บัตรวัดแลนด์แมปของสำนักงานที่ดินนะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตรนะครับจากตรงนี้ไปถึง นู่นนะครับตรงตรงไม้ไผ่นะครับ หน้ากว้างติดถนนสุวรรณศรเส้นสามสาม หนึ่งร้อยเมตร นะครับ ถ้าเรามาด้านนี้นะครับมาทางสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับเนี่ยเรามาด้านนี้ นะครับ ก็จะเป็นแนวตรงนะครับแนวตรงตลอดเลยนะครับแนวเป็นทางตรงนะครับตรงเลย แล้วพอมาถึงมุมแปลงที่เลยแปลงของเราไปนะครับ ตรงนี้จะโค้งนะครับ ถ้าเลยแปลงของเราไปจะโค้งนะครับตั้งแต่จะโค้งตั้งแต่เนี่ยนะครับตรงนี้เลย แล้วก็ไปโค้งไปนู่นนะครับไปถึงทางแยกสนามกอล์ฟนิวไซต์นะครับ ทางแยกสนามกอล์ฟนิวไซต์อยู่ตรงเลยตึกขาวๆไปนิดนึงนะครับมันจะเป็นทางแยกเข้าสนามกอล์ฟ นะครับทางทางแยกเข้าสนามกอล์ฟนิวไซต์ นะครับจากตรงนี้ไปสนามกอล์ฟก็ ประมาณเก้ากิโลนะครับ ถ้าเราขึ้นไปด้านนี้นะครับไปทิศ ทิศทิศตะวันออกเนี่ยนะครับ หน้าแปลงหันหน้าขึ้นทิศเหนือนะครับหันหน้าขึ้นเขา เขานครราชสีมานะครับหน้าแปลงหันหน้าขึ้นทิศเหนือ นะครับ ติดถนนด้านทิศเหนือแปลงนะครับเดี๋ยวชมรูปแปลงจำลองนะครับ โฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จออยู่ในลายนะครับโฉนดอยู่ในลาย นะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตร นะครับแล้วก็ ตรงปลายนิ้วโป้งบัตรตรงเนี้ย นะครับตรงนี้จะเป็น จะเป็นที่ของคนอื่นนะครับ เราด้านท้ายก็จะติดทางสาธารณะนะครับติดทางสาธารณะเลย ด้านหน้าติดถนนสุวรรณศรนะครับเส้นสามสาม ด้านท้ายติดทางสาธารณะแบบนี้นะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับ สิบสองไร่หนึ่งงานแปดสิบสามตารางวานะครับ แล้วก็จากตรงเนี้ยนะครับจากจากที่ดินตรงเนี้ยนะครับออกไปตรงที่สนามกอล์ฟเครือสหพัฒน์นะครับ จากสนามกอล์ฟเครือสหพัฒน์ลงมาถึงแปลงเนี้ยสามกิโลเท่านั้น นะครับเพียงแค่สามกิโลแล้วก็จาก สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับมาถึงที่ดินตรงเนี้ยนะครับสี่แยกกบินทร์บุรีมาถึงตรงเนี้ย สิบห้ากิโลนะครับจากสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ ถ้าเราไปออกจากแปลงไปเนี่ยนะครับ ออกไปด้านเนี้ยไปที่ ห้างโรบินสันปราจีนบุรีนะครับในตัวเมือง สำนักงาน นะครับสำนักงานที่ตัวจังหวัดนะครับจังหวัดปราจีนเนี่ยนะครับ จากตรงนี้ไปตัวจังหวัดเลยนะครับไปที่ ตัวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับระยะทางสามสิบสี่กิโลนะครับขี่ตามถนนสุวรรณศรเส้นนี้เลย นะครับตรงไป สามสิบสี่กิโลนะครับเข้าตัวตัวเมืองเลยนะครับ ถนนเส้นนี้วิ่งไปนะครับไปก็ไป อำเภอประจันตคามนะครับแล้วก็อำเภอประจันตคามก็จะมีถนนตัดใหม่นะครับที่ตัดจาก อำเภอปากพีนครนายกนะครับมาสิ้นสุดที่ประจันตคามนะครับ ก็จะตรงเลยนะครับถนนสุวรรณศรเส้นเดิมจะเลี้ยวขวานะครับแต่ถนนตัดใหม่เนี่ยจะตรง ก็คือจากแปลงออกไปเนี่ยนะครับตรงเลย จากจากที่ดินออกไปนะครับเนี่ยถ้าตรงไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยร้อยสามสิบสองกิโลนะครับ จากที่ดินตรงเนี้ยนะครับออกไปที่ต้องการจะขายเนี่ยออกไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตร้อยสามสิบสองกิโล นะครับ ชลบุรีร้อยสามสิบสามกิโลนะครับเนี่ยตามที่บัตรจดไว้เนี่ยนะครับ ชลบุรีร้อยสามสิบสามกิโลนะครับ นะครับ ฉะเชิงเทรานะครับเก้าสิบห้ากิโลเท่านั้น นะครับฉะเชิงเทราเก้าสิบห้ากิโล นะครับ ฉะเชิงเทราเก้าสิบห้ากิโลแล้วเปรียบเทียบจากนครราชสีมา หนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนน หลักนะครับ ที่ตัดจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมานครนายกนะครับแล้วก็ผ่าน ตัวจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ไป ตัวสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ ถนนเส้นนี้ไป ตัดตรงไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับ สนใจนะครับชมรูปแปลงโฉนดนะครับ ชมรูปโฉนดก็ทักเข้ามานะครับเบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันที่ตอนนี้นะครับปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับเนี่ย นะครับ อ่าหน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตร นะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ยาวตั้งแต่ตรงเนี้ย นะครับยาวเข้ามาอีกด้านหนึ่ง ด้านที่บัตรไปจอดรถนะครับตรงนั้น ก็น่าจะประมาณสักอ่าร้อยยี่สิบเมตรนะครับไปถึงตรงเนี้ย นะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ สี่เหลี่ยมเลย นะครับ ด้านหน้าแปลงของเรานะครับเป็นเป็นแนวตรงนะครับไม่ได้โค้งนะครับไม่ได้ติดแนวโค้ง นะครับ คุณคุณท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองเข้ามาชมพื้นที่จริงก่อนนะครับ ราคานะครับราคา ราคานะครับทางเจ้าของตั้งไว้ สิบสอง ไร่หนึ่งงาน แปดสิบสาม ตารางวานะครับ ราคาเจ้าของตั้งไว้ ยี่สิบ ล้านนะครับแต่ราคาเนี้ย บัตรถามทางเจ้าของแล้วทางเจ้าของว่าลดหย่อนได้ นะครับมาต่อรองกับเจ้าของโดยตรงนะครับถ้าทางเจ้าของแจ้งไว้นะครับว่าถ้าสนใจจริงมาคุยกันนะครับ นะครับลดหย่อนได้นะครับแต่ทางเจ้าของแจ้งไว้แบบนี้ ทางเจ้าของตั้งไว้ยี่สิบล้านบาทนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับหน้าแปลงเราจะอยู่แนวตรงลักษณะนี้เลยนะครับตั้งแต่สนามกอล์ฟมานะครับ จากตรงนี้ไปสนามกอล์ฟ นะครับเพียงแค่ สามกิโลเท่านั้นนะครับเลยต้นต้นไม้ยาง ตรงหัวมุมโค้งนู้นนะครับสันเนินนู้น นะครับ ห่างสนามกอล์ฟเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีนะครับเพียงแค่ สามกิโลเท่านั้นนะครับแล้วจากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรีสิบห้ากิโลนะครับ ถ้าไปอีกด้านนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับมันจะมาอาพอเลยแปลงของเรามานะครับเนี่ย มันจะ มาติดระหว่างโค้งพอดีนะครับแต่ว่าโค้งนี้ไม่ได้อยู่หน้าแปลงของเรา นะครับเป็นโค้งไม่เยอะนะครับโค้งไม่เยอะ โค้งนิดเดียวนะครับ ที่ดินตรงนี้เหมาะที่จะทำเป็นโกดังพักสินค้านะครับหรือว่าจะทำเป็น ร้านขายพวกวัสดุก่อสร้างนะครับได้เลย นะครับ จากตรงนี้นะครับไปที่ยูเทิร์นนะครับที่ยูเทิร์นที่มองเห็นนะครับ ประมาณสัก สามร้อยห้าสิบเมตรถึงสี่ร้อยเมตรนะครับตรงนั้นจะเป็นยูเทิร์นนะครับนะที่มองเห็นนะครับ จะเป็นยูเทิร์นนะครับ เราก็ไปยูเทิร์นยูเทิร์นตรงนั้นตรงกับหน้าสนามกอล์ฟนิวไซต์พอดีเลยนะครับ เราไปยูเทิร์นตรงนั้นเราก็เลี้ยววิ่งตรงเข้าไป ประมาณสักเก้ากิโลนะครับก็จะเป็นสนามกอล์ฟนิวไซต์นะครับ นะครับสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสิบสองไร่หนึ่งงาน นะครับสิบสองไร่หนึ่งงานกับอีก แปดสิบสามตารางวานะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับแล้วก็ ถ้าคุณคุณท่านใดนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ โทรเข้ามาได้นะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมด้านท้ายแปลงนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยติดถนนหน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตร นะครับ ด้านหน้าเสียงรถดังนะครับเสียงรถมันดังบัตรจะพาเดินไปชมด้านท้ายนะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตรเป็นที่โคก เสมอถนนเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ที่ของเราเสมอถนนนะครับอาจจะสูงกว่าถนนด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าแปลงข้างเคียงเนี่ยนะครับต่ำกว่าของเราด้วย นะครับเนี่ยแปลงข้างเคียงต่ำกว่าของเรานะครับ ราคาขายยกแปลงยี่สิบล้านบาทนะครับทางเจ้าของแจ้งไว้แบบนี้ นะครับราคา ก็ถ้าสนใจจริงก็มาคุยกับทางเจ้าของนะครับเป็นที่โคกเสมอ นะครับแบบนี้เลย นะครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำเป็น คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ทำ ธุรกิจนะครับ เป็นโกดังพักสินค้า นะครับ หรือจะทำเป็น ปั๊มน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็ทำปั๊มน้ำมันได้นะครับ ตรงเนี้ย นะครับ สิบสอง ไร่ นะครับ สิบสอง ไร่หนึ่งงานยี่สิบ เอ่อแปดสิบสามตารางวานะครับ สิบสอง ไร่หนึ่งงานแปดสิบสามตารางวา เพราะว่าด้านนี้นะครับ ที่บัตรขี่รถมานะครับ ตั้งแต่กบินทร์บุรีเนี่ยนะครับ จะมีปั๊มอยู่แค่เครือสหพัฒน์กบินนะครับ ตรงเนี้ยโซนนี้จะไม่มีปั๊มเลยนะครับ โซนตรงเนี้ย นะครับ ผ่านสนามกอล์ฟผ่านกรมทางหลวงมาต่างๆนะครับ ไม่มี ไม่มีปั๊มน้ำมันเลยนะครับ เราสามารถที่จะมาทำเป็นปั๊มน้ำมัน เป็นโกดังพักสินค้านะครับ อยู่ด้านขาลงนะครับ ขาลงกรุงเทพนะครับ ไม่ได้ขาขึ้นขึ้นอ่าตะวันออกนะครับ อันนี้ด้านขาลงกรุงเทพนะครับ นะครับ ถ้าท่านมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่แปลงนี้จะอยู่ด้านขวามือนะครับ สนใจก็เข้ามาชมได้นะครับ นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ นู่นนะครับ ฝั่งนี้ก็ยาวไปถึงกอไผ่นู้นเลยนะครับ ก็คือสี่เหลี่ยม นะครับ หน้าท้ายเนี่ยกว้างพอๆกันนะครับ หน้าท้ายกว้างประมาณ อ่า ร้อยเมตร นะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ตำบล วังดาลนะครับอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นะครับ อยู่ใต้สนามกอล์ฟ เครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีมา แค่ สามกิโลเท่านั้น นะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ ทำปั๊มน้ำมันหรือทำธุรกิจของท่านนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะเหมาะเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ต้องมาคุยกับ ทางคุณพี่เจ้าของโดยตรงนะครับ มาคุยกับทางเจ้าของโดยตรงเลยทีเดียวนะครับ ราคาเจ้าของตั้งไว้ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ยกแปลง หลักเขตนะครับด้านเนี้ย ตั้งแต่เสาปูนตรงเนี้ยนะครับ ตั้งแต่เสาปูนตรงนี้เลย นี่นะครับเสาปูนต้นนี้ แล้วก็ตัดตรงไปนะครับตัดตรงไป ตามริมสวนมันเนี่ยนะครับ นี่เลย ตามริมสวนมันนะครับ ตรงเนี้ยที่กันเป็นทางสาธารณะนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันโดนขุดไปนะครับ ตรงเนี้ยเป็นแนวทางสาธารณะ อ่าเลยมีเสานะครับเสา อ่า แนวทางไว้นะครับตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็ไปนู่นนะครับหาเสานู่น ขาวๆนู่นนะครับตรงตรงน้ำตรงเนี้ยคือทางสาธารณะ นะครับหลักเขตของเราก็ตั้งแต่ริม ริมสวนมันตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เนี่ยตั้งแต่เสาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงไปนะครับไปหากอไผ่นู้นเลย นะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมนะครับที่ดิน ที่ต้องการทำธุรกิจหรือ คุณคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ เก็บไว้นะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับนู่นเลยนะครับ หน้าถนนก็นู่นเลยนะครับประมาณ อ่า น่าจะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ ด้านนี้ก็กอไผ่เลยนะครับ กอไผ่ที่มองเห็นนู่นนะครับก็ สี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ราคายกแปลงยี่สิบล้านบาทก็ลองมา ชมที่จริงแล้วก็คุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับราคามาต่อรอง กับทางเจ้าของโดยตรงนะครับ วันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้ถูกใจก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ที่ดินเป็นที่โคกลูกรังนะครับเป็นที่โคกลูกรังลักษณะนี้เลย นะครับ สนใจชมรูปโฉนด ทักเข้ามานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เนื้อที่สิบสองไร่หนึ่งงานแปดสิบสามตารางวา หน้าติดถนนสุวรรณศรหนึ่งร้อยเมตร นะครับแล้วลึกเข้ามาก็ประมาณสักร้อย ห้าสิบเมตรนะครับสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ